ใส่เสื้อสีดำ ใส่เสื้อสีดำ
ลิปดีมาก เลิศ
โอ้ยโอ้ยโอ โอ้ยโอ้ยโอ
อะสิกานาเจ อะดิจาดิกานา
แค่นี้มองหน้าเลย มันมีร้องอะไร
เจ
เออ
เออ เนี่ยนั่งเอียงใส่เลย เออ
เออ โอเค
อุ้ย คือสลาดหน่อยแท้ว่า
แนมตะเลจิมา อุ๊ย
ทากันแดดกัน
ไอ้นุ่น ผมปัดหน้า
เมื่อที่อ้ายย่างจาก รู้แล้ว พ่อปิดเพลงด้วย ลิขสิทธิ์เพลงเนี่ย ลิขสิทธิ์เพลงในนาเนียเนี่ย ปิด
นาเนียบ่ฟังละ
สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย คิดฮอดบ่ คิดฮอดฟีลแบบว่านั่งแต่งหน้าไลฟ์สดบ่
คิดฮอดบ่
เมื่อที่อ้ายย่างจากน้องไป จนว่ากินข้าวบ่ได้ หัวใจพัง ลุกย่างก็บ่มีแฮงย่าง น้ำตาย้อย โอบกอดแต่ใจห่างๆ หวังฝากชีวิตเบิดทุกอย่าง
อย่าโยน
เอาไว้ ทุกคน มันจางลงแล้ว มันก็จางลงอยู่น่ะนะ คิดฮอดน้องนุ่นแต่งหน้ามาก ใช่ วันนี้ก็คือมีเวลาอันน้อยนิดของเรา แต่ว่าเรา baby no stop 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 จุ๊บจุ๊บมา ทุกคนดีใจมากนะเนี่ย จุ๊บเป็นแล้ว อ่ะ ลองดูนะ ลองดู คนสวยแอนใช่ไหม อ่ะ จุ๊บจุ๊บหม่ามี้หน่อยค่ะ จุ๊บจุ๊บหม่ามี้หน่อย
ไอ้นุ่น
จุ๊บจุ๊บหน่อย เอ้า ฮะ
นุ่นว่าหยัง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ติ๊กต็อกหัว จุ๊บจุ๊บหม่ามี้หน่อย จ๊ะเอ๋กัน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้
ไป
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บหม่ามี้หน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อย เร็วๆ อุ้ย อย่า โนโน จุ๊บจุ๊บหน่อย นี่ จุ๊บแบบเนี้ย โนโน
ตึง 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 ตึง
จ๊ะเอ๋
จุ๊บจุ๊บสิ จุ๊บจุ๊บสิ จุ๊บจุ๊บสิ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บหม่ามี้ก็ได้ จุ๊บจุ๊บหม่ามี้ จุ๊บจุ๊บหม่ามี้ เร็วเร็วเร็ว ตึง
ตึง ตึง ตึง
อ่ะ มาเต้นตรงนี้ มาเต้นตรงนี้ คนสวยเต้นตรงนี้ เต้นข้างๆ หม่ามี้
หนึ่ง สอง สาม
ตึง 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 ตึง
โอ้
จ๊ะเอ๋
จุ๊บจุ๊บสิ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บสิ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ เออ จุ๊บจุ๊บสิ
เอ๋เอ๋ เบบี อย่า
เบิ่งนิ้ว <laughs> เบิ่งนิ้วดิ นิ้วพร้อมเลือดอะ ตึง ตึง ตึง
อ้าว โนโน อย่าไปเลื่อนสิ อ่ะนะ นาเนียโนโน มานั่งตรงนี้กับมามีเลย โอเค นั่งตรงนี้นะ สวัสดีค่ะ อุ้ยเป็นผู้หญิงนั่งดีๆสิลูก หยอง เฮียน หน้ามาทำไมมันเป็นอย่างนี้นะลูก
ไปกินได้อย่างบ่
ตอนเย็นยังไงวันเกิดพี่คนเพชร
อ้าวเหรอ วิ
จะได้แต่งหน้าไหมเนี่ย คนสวยไหมแบบ
พี่คนเพชรเหรอ
นาเนียลูกทำดีๆสิ โอ้ยเนาะยายเอ้ย
อันนี้เหมือนใครน่ะ
มันลูกไหมน่ะ
เมื่อที่ไอยังจากน้องไป จนว่ากินข้าวบ่ได้
จิ๊ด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 
ใจพัง
นาเนียสวัสดีค่ะหรือยังลูก
สวัสดีจ้า
จ้ายัง
สวัสดีจ้า
ตัวร้อนอีกแล้วเนี่ย บอกว่าอย่าเพิ่งออกนอกบ้าน
ไม่ได้ไปใส่เลยลูก
รถตัดมันดิ
พาไปรถตัดเมื่อนั้นพาไปบิ๊กซี
ตอนเนี้ยแข็งแกร่ง
ว้าย อะไรมันมีไม่ทำอะไร สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ไหน